เรื่องราวของเด็กสองกลุ่มสองพื้นที่ที่มีหัวใจในการสื่อสาร เพราะเชื่อว่านั่นคือสะพานแห่งการสร้างความเข้าใจ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสองกำลังสื่อเป็นประจำในช่วงเวลานี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเยาวชนสองกลุ่มค่ะ ที่พวกเขาเห็นความสำคัญของการสื่อสาร แล้วก็พยายามลุกขึ้นมาทำสื่อบอกเล่าเรื่องราวสำคัญในชุมชนของพวกเขา แม้ว่าจะต่างที่ต่างถิ่นกัน แต่ว่าเรื่องที่สอดคล้องของน้องๆทั้งสองกลุ่ม ก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมที่หลากหลายของสังคม ผ่านมุมมองที่น่าสนใจจากน้องๆ ซึ่งไม่อาจมองข้ามได้เลยล่ะค่ะ วันนี้เราจะไปกันทางตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุบลราชธานี ไปฟังน้องๆ กลุ่มเยาวชนยุววิจัย โรงเรียนเขมราฐพิทยาคม ในรายการวิทยุเขมราฐในมุมที่คุณไม่เคยมอง จากนั้นวกขึ้นเหนือไปที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ ไปชมสารคดีวิถีชีวิตคนควาย จากน้องๆที่ต้องการอนุรักษ์พื้นที่ปางควายเอาไว้ เพราะว่าที่นี่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนมาแสนนาน ก่อนที่มันจะสูญหายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ดินแดนแห่งความเกษมสุข เป็นชื่อเรียกของเมืองเขมราฐธานี ซึ่งต่อมาในปีพ.ศ. 2455 ได้เปลี่ยนเป็นอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี และแม้แต่ในดินแดนแห่งความเกษมสุข ก็ยังต้องเคยผ่านเรื่องราวหลากหลาย เพราะโลกมีสุขทุกข์คู่กันเสมอ
ครับในช่วงสงครามโลก ครั้งที่2นะฮะปี 2484 โดยประมาณนี้นะฮะพี่น้องในพื้นที่ของอำเภอเขมราฐได้เห็นความตั้งใจของทางเสรีไทยก็เลยร่วมมือกับเสรีไทยโดยการเป็น ให้พื้นที่ในพื้นที่ของอำเภอเขมราฐนะฮะเป็นสนามบินลับ
ก็คือโลกก็แบ่งเป็นสองฝ่ายพันธมิตรก็มีสหรัฐอังกฤษฝ่ายอักษะก็มีเยอรมันญี่ปุ่นกับอิตาลีแต่เมื่อถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2484 เนาะ อยู่ดีๆญี่ปุ่นก็ยกพลขึ้นบก ตลอดตั้งแต่สมุทรปราการไปถึงปัตตานีอยู่ดีๆก็ขึ้นมาพร้อมกันเวลาประมาณตี 5ซึ่งตรงนั้นแหละทำให้ไทย ต้องเข้าร่วมสงครามโลกกับเขาด้วยทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมาย พอรัฐบาลในสมัยนั้นประกาศร่วมรบกับญี่ปุ่นเนี่ย ก็มีนักเรียนไทย ที่เคยเรียนต่างประเทศและคนไทยที่ขอใช้คำว่ามีการศึกษาสูงนะ ก็ไม่เห็นด้วยหรอกเพราะว่าเขาคาดอนาคตว่าถึงยังไงญี่ปุ่นก็แพ้สงครามแน่นอนก็เลย ตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าหน่วยงานลับๆที่ว่า ขบวนการเสรีไทยนำโดยท่านปรีดีพนมยงค์กับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะบนท่านป่วยอึ้งปกรณ์นี่นะครับ สุดท้ายก็เลยต้องคิดถึงการสร้างสนามบินลับขึ้นมาเพื่อจะขนส่งอาวุธจากอังกฤษจากสหรัฐเนี่ยมาให้กับเสรีไทยที่อยู่ในประเทศไทยสนามบินลับก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาประมาณ 6-7 สนามในภาคอีสานนะ
จุดเริ่มต้นจากความสนใจในเรื่องราวท้องถิ่น น้องๆกลุ่มเยาวชนยุววิจัยของโรงเรียนเขมราฐพิทยาคมจึงอยากที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวที่สำคัญในอดีตของท้องถิ่นที่กำลังจะเลือนหายไปให้กับคนในพื้นที่และคนทั่วไปได้รับรู้ ผ่านผลงานวิจัยและการจัดรายการวิทยุโดยน้องๆเริ่มต้นจากการค้นคว้าและเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆทั้งจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่การออกใบสำรวจและเก็บข้อมูลจากสถานที่จริงและนำข้อมูลที่ได้เหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับข้อมูลหลักฐานเชิงวิชาการว่ามีความสอดคล้องกันหรือไม่
เมียหมดผู้คนน่ะนะผู้เฒ่า ผู้ว่าน้ำกันหันยังอยู่
ขั้นตอนการทำงานวิจัยนะคะพอได้สรุปมาแล้วว่าเราจะทำเรื่องสนามบินนี้เราก็
วิจัย เริ่ม
เริ่มค้นหาค่ะรวบรวมข้อมูล
ลงพื้นที่แล้วก็ ไปสัมภาษณ์แบบคนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะแล้วก็ สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆจน
หาข้อมูลที่มันตรงกันมากที่สุดนะคะเพื่อความ แม่นยำของข้อมูลเพราะว่าคนแต่ละคนเขาจะให้ข้อมูลไม่ตรงกันแต่อาจจะมีส่วนคล้ายบ้างเราก็เอาจุดที่เป็นส่วนคล้ายแล้วก็เอาคำที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะมาดูกับทางเอกสารว่ามันตรงกันไหมเนี่ยค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นนะคะก็คิดว่าเฮ้ยเราจะพูดกับคุณตารู้เรื่องไหมอย่างนี้บางคำที่คุณตาพูดเราอาจจะไม่รู้ความหมายกับคนสมัยก่อนใช่ไหมคะ
คือคุณตาเล่าแบบทำให้เราเห็นภาพได้อะค่ะว่าแกไปอยู่ยังไงแกใช้ชีวิตยังไงเอาอะไรไปบ้างไปยังไงอะไรแกก็แบบ เหมือนแกก็มีความสุขที่ยังมีคนแบบรู้เรื่องของแกก็มาเล่าแกก็เหมือน ยังสนใจเรื่องนี้อยู่สิ่งที่แกได้ไปทำอะค่ะเราเหมือนรู้สึกได้ในจุดนี้
คือก็ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนแก่ที่เขาได้มานั่งเล่าอดีตของตัวเองว่า เขาเคยไปเสียสละเพื่อชาติเขาเคยไปทำสิ่งดีๆแล้วต้องเอามาเล่าให้ลูกหลานฟังเขาก็เห็นความรอยยิ้มของเขาก็ดีใจค่ะ
ทั้งเด็กนั่นแหละดีแล้ว
อันนี้มันเป็นหลักของทางราชการแสดงให้เห็นว่าพื้นที่แถวนี้ค่ะเป็นที่ดินของทางราชการนะคะ
อาจจะมีสตาร์ครูแสดงให้เห็นนะคะเขาไม่สังเกตว่ามันเป็นของราชการ
มันมีรหัสเซฟด้วยนะคะอ๋อเราจะมาดูคลองไฟกันค่ะ เกิดจากการนำต้นไม้ มารวมกันแล้วก็เผา
เพื่อ
เผาจนดินมัน
ให้ พื้นดินมันแข็งค่ะเพื่อสนามบินจะได้ลงได้
ก็จะมา
เครื่องบินจะได้
ค่ะ
เพื่อรองรับเครื่องบิน
ลงได้
ไทย
ค่ะนี่ก็เป็นหลักที่สองนะคะ ห่างกันประมาณ200 เมตรนะคะ กับหลักที่หนึ่งค่ะ
ที่ว่าสนามบินลับก็คือรับกับญี่ปุ่น สนามบินนี้เป็นสนามบินที่เอาไว้ต่อต้านญี่ปุ่น
ก็คือรับไปให้ญี่ปุ่นรู้นะคะ เพราะว่าถ้าญี่ปุ่นรู้ก็
คืออาจจะเดือดร้อน หรือคนแถวนี้อาจจะตายหมดอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำบุญนะคะห่างจากสนามบินนะคะ ประมาณโลกว่าๆค่ะ มันเป็นแหล่งที่ชาวบ้านนะคะที่มาทำสนามบินนะคะ ก็มาใช้น้ำบุญบริเวณนี้ค่ะ เพราะว่าบริเวณนั้น ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยต้องมาใช้ที่นี่
เท่าที่ได้ข้อมูลมาว่าสนามบินกับสงครามโลกครั้งที่สองมันเชื่อมโยงกันยังไง ก็คือจากที่ตาทั้งสองคนเข้าใจก็คือหมายถึงว่าจะเอาไว้สำรองเป็นสนามบินสำรองจากอุบลราชธานีอีกทีหนึ่งอะค่ะ คือคนตอนนั้น
ญี่ปุ่นจะอยู่
ญี่ปุ่นจะอยู่ที่อุบลเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
บน
แต่ที่เขมราฐไม่มีอะค่ะ
เขาก็เลยต้องมาทำที่สำรองไว้อะ
แต่เท่าที่ถามมาก็คือเขาก็ไม่รู้จักเสรีไทยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นก็ต้องรับจริงๆค่ะ
ค่ะสถานที่แรกที่เราไปวันนี้นะคะ เราไปวัดภูถ้ำบิ้งไปถามเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับสนามบินนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าตา
เคน
ตาเซง
เซ งเพราะว่าที่นาตาเซงติดกับ
ที่แกติดกับ สนามบินค่ะ
แกก็ เล่าว่าปู่แกเล่าให้ฟังทีนึงว่า มีการเกณฑ์คนมาตัดต้นไม้แล้วก็เอารวมต้นไม้เนี่ยไปสุมกันเขาเรียกเป็นคลองไฟอะค่ะ
ก็เผา
แล้วก็เผาให้
ทำกองไฟให้ดิน
ดินมันแข็ง
ให้ดินมันแข็ง
ตอนนั้นแกยังอายุ2 ขวบ3 ขวบ อยากจะไปด้วยแต่ พ่อแม่ห้ามไม่ให้ไปอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลงไปบ้านตาดานะคะตาดาท่านเป็นคนที่ไปทำสนามบินเองเลยนะคะตาดาบอกว่าไปด้วยความแบบเสียสละไปเองอย่างนี้นะคะ
ห่อข้าวไปกินตอนเช้า
ห่อข้าวไปกินไปเช้าเย็นกลับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีแหล่งน้ำที่ใช้ในตอนขณะที่ทำสนามบินเป็นน้ำบุญนะคะ ก็วิธีที่จะเอาน้ำมาใช้กินก็แกก็ใช้บั้งทิงค่ะบั้งทิงก็คือเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่ตั
บอกไม้ไผ่
เจาะแค่รูเดียว
ดเฉียงๆแล้วก็เจาะรูเล็กๆค่ะ
ใส่น้ำแต่ละคนก็จะพายไปคนละอัน
ของใครของมัน
ของใครของมันนะคะ
สุดท้าย ค่ะและที่สุดท้ายก็คือตา
มาหาตา
แก่
ตาแก
แก่
ตาก็บอกว่าตอนนั้นที่ไปอ่ะไปแทนพ่อค่ะเพราะว่าพ่อติดธุระที่บ้านเด็กที่สุดในบรรดาคนไปทำสนามบินเงี้ยค่ะ หลังจากลงพื้นที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาจัดพิมพ์เป็นรูปเล่ม แล้วก็ เผยแพร่ ก็จะมีการจัดวิทยุชุมชนอย่างเงี้ยค่ะหรือการไปบอกเล่าให้ชาวบ้านฟัง
ในดินแดนเขตเขมราฐ ยังเขินขาดเดินเครื่องบินลง จังหวัดมีประสงค์ให้สร้าง นี้หากอ้างคำสั่งทางใน เสรีไทยให้ฟ้าวจัดแจง แปลงสร้างไว้ให้เสร็จไวไว ทันใดตูออกไปบ่ช้า หาที่ได้ใกล้ดงขุมคำ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะว่าสนามบินแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีนี้อยู่ที่ไหน จากบทกลอนข้างต้นนะคะ เป็นบทประพันธ์ของท่านขุนพรหมประสาทอดีตนายอำเภอเขมราฐที่ท่านประพันธ์ไว้ในช่วงปีพุทธศักราช 2488 นะคะ
ซึ่งในบทกลอนนี้นะคะได้บอกแล้วว่าสนามบินลับนั้นอยู่ที่ไหน สนามบินนี้เป็นสนามบินลับของเสรีไทยค่ะ เสรีไทยสร้างไว้เพื่อรองรับอาวุธยุทโธปกรณ์ของเสรีไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งในช่วงนั้นเป็นสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ในการที่จะขนส่งอาวุธนั้นยากจึงต้องสร้างสนามบินเพื่อรองรับอาวุธค่ะ
ค่ะเขาช่วยกันปกป้องประเทศใช่ไหมคะแล้วก็พยายามที่จะ ขับไล่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะออกไปจากประเทศให้เร็วที่สุด จากการที่เราทำงานวิจัยครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับสนามบินลับเราก็ได้รู้ว่าอย่างน้อยๆในท้องถิ่นของเราเนี่ยนะคะก็ยังมีของดี มีประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา อีกทั้งในอนาคตอันใกล้เราสามารถที่จะนำข้อมูลนี้นะคะไปเผยแพร่ให้กับเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
เราได้รู้ถึงความเสียสละของบรรพบุรุษเรานะคะ ที่ได้ไป ต่อสู้เพื่อประเทศชาตินะคะ ได้ไปสร้างสนามบินเพื่อต่อต้านญี่ปุ่นไม่ให้ลุกรานประเทศไทยค่ะ ได้ซาบซึ้งถึงความเสียสละของบรรพบุรุษเราค่ะ
ค่ะทำไมเราต้องเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ เพราะว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์คือการเรียนรู้อดีต ที่เพื่อนำเอาข้อผิดพลาดเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับ ปัจจุบันเพื่อรองรับอนาคตอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้ข้อผิดพลาดในอดีต หรือสิ่งดีๆในอดีตเนี่ยมันเลือนหายไปตามกาลเวลาค่ะ
การมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบตัว เป็นแรงผลักดันให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเอง เพื่อความภาคภูมิใจความรักและก็หวงแหนในท้องถิ่นนะคะ รวมถึงอยากที่จะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้รับรู้ แล้วก็นำคุณค่าที่มีมาปรับใช้กับปัจจุบันด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากสังคมเกษตรกรรมมาเป็นสังคมอุตสาหกรรม ก็ส่งผลกระทบต่อคนในพื้นที่ พื้นที่ที่เคยเป็นแหล่งทำมาหากินก็เริ่มที่จะกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ จนน้องๆ กลุ่มเยาวชนยุววิจัยปางควาย ได้มองเห็นถึงสภาพปัญหานี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำสื่อเพื่อสื่อสารในงานสารคดีที่มีชื่อว่า วิถีชีวิตคนเลี้ยงควาย อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่คือการทำประมงพื้นบ้าน ทำนาและอาชีพเลี้ยงควายค่ะ แต่เมื่อราคาข้าวขยับตัวสูงขึ้น ก็เริ่มมีการกว้านซื้อที่นาใหม่ และปลูกเชิงพาณิชย์มากขึ้น จึงส่งผลกระทบต่อพื้นที่เลี้ยงควาย ซึ่งแต่เดิมจะเลี้ยงไว้เพื่อใช้แรงงาน แต่เมื่อมีการขยายพื้นที่การเกษตร และมีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ ควายไทยก็เริ่มตกงาน การเลี้ยงควายจึงเลี้ยงไว้เพื่อขายเท่านั้น
ของนายทุน อ่า ที่นี่นะครับมันก็เป็นที่เลี้ยงควายนะครับ เพราะว่าคนเขาจะเอาควายมาอยู่กันตรงนี้ครับเขาเลยเรียกว่าปางควายเขามีควายเยอะเขาเลี้ยงกันไว้ตรงนี้ครับ อาหารของควายมันก็เป็นพื้นที่แถวๆนี้ครับ
บริเวณนี้คือไอ้ที่เวงหนองลมครับที่เป็นที่ลุ่งกว้าง แต่จะเอาควายออกไปปล่อยทีนี้ให้มันหากินแถวๆนี้ครับ ตามจริงแล้วมันเป็นน้ำขังอยู่ทุกปีครับไม่มีวันแห้งครับเขาเรียกว่าเวงหนองลม ก็ตั้งแต่เล็กแล้วพ่อแม่ก็ทำมาพามาหาปลาที่นี่หมดแล้วครับหาดักปลาใส่ตุ้มใส่ข่ายแล้วเรียกว่ามาทอดแห่บ้างเป็นบางครั้งนะครับ เมื่อก่อนนะครับมองออกไปมันจะเป็นน้ำหมดเลยก็เห็นว่าตั้งแต่เล็กแล้วครับแต่มาดูตอนนี้ก็มากลับมาดูอีกครั้งมันก็เปลี่ยนไปมากครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเลี้ยงควายมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วครับมันเป็นอาชีพตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเพราะตั้งแต่เกิดมาผมก็เจอก็รู้แล้วครับ
พื้นที่ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ประมาณ 30,000 ไร่ครับ จากการสำรวจที่ผ่านมาก็จะเหลืออยู่ 23,000 แล้วก็ล่าสุดก็เหลือแค่ 16,000 นะครับ ครับอาชีพของพี่น้องบ้านห้วยน้ำรากเฉพาะ 3 หมู่นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะผูกพันกับพื้นที่เวียงหนองหล่มนะครับ อาชีพส่วนใหญ่ก็จะมีหลักๆก็คือ 1 คืออาชีพหาปลา 2 ก็คืออาชีพทำนา 3 อาชีพเลี้ยงควาย การเลี้ยงควายเดิมนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงเอาไว้ใช้แรงงานครับ แต่ตอนนี้ก็ควายตกงานไปแล้วครับ ไม่สามารถที่จะเอาตรงนี้ไปทดแทนได้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อขาย ซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ก็มีความเอื้อแล้วก็ความ ขัดแย้งกันอยู่ อย่างเช่นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ที่เวียงหนองหล่มก็ถือได้ว่ายังไม่พอที่จะให้ควายกินหญ้าได้ เนื่องจากว่า พื้นที่ที่หากินของควายเนี่ยอาจจะถูกลุกโดยการ ขยับเข้าไปทำนาในพื้นที่เวียงหนองหล่มครับ แล้วก็พื้นที่ที่รอบนอกก็จะเป็นพื้นที่ของบริษัทไป มีผลกับว่าถ้าควายข้ามไปกินข้าวเนี่ยก็มีการปรับไหมกันครับ ก็เป็นความลำบากใจของคนเลี้ยงควายเหมือนกันว่า
อะไรบ้าง
จะเลี้ยงควายต่อไปได้ยังไงเพราะพื้นที่ก็แคบลง
คนที่นี่นะครับใช้
จุดเริ่มต้นของการทำสารคดีของน้องๆเยาวชนกลุ่มยุววิจัยปางควาย อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนั้น เริ่มจากการที่เป็นคนในพื้นที่และได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด ทำให้น้องๆอยากที่จะสื่อสารประเด็นปัญหาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเลี้ยงควายในชุมชน ว่าพวกเขาจะมีความเป็นอยู่อย่างไรต่อไป ก่อนการเขียนบท น้องๆจะลงพื้นที่เพื่อสำรวจข้อมูล หลังจากนั้นจะมีการกำหนดบทบาทและหน้าที่รับผิดชอบของแต่ละคน จนถึงขั้นตอนของการเขียนบทและการถ่ายทำ เพื่อที่จะสื่อสารเรื่องราวให้ออกมาดีที่สุด
เนื้อนี่เย็นกา
ตอนนี้สภาพความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงไปมาก
ตอน
ก็เลยอยากจะทำสารคดีเรื่องนี้เพื่อจะมีการฟื้นฟูขึ้นมาบ้าง
ครับ
ก็ดูตอนนี้นะครับ พื้นที่มันก็จางหายไปเยอะนะครับ แล้วก็ป่าตอนนู้นมันมีป่าสีเขียวครับ ตอนนี้มันก็ ไม่มีแล้วครับ
กลายเป็นที่ของนายทุนไปเกือบหมด
ซึ่งเราได้ข้อมูลมาแล้วแบ่งหน้าที่กันแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มดำเนินการแผนงานของเราว่าการจะถ่ายทำเอาจากช็อตไหนมาก่อน แล้วก็ถ่ายทำ กันไปเรื่อยๆตามบทที่เราเขียนกันไว้
สภาพความเป็นอยู่อย่างเงี้ย
หลังจากการลงพื้นที่ถ่ายทำเสร็จแล้ว เราก็มารวมกลุ่มกันนั่งเขียนบทพากย์ แล้วก็พากย์ให้พูดให้รู้ว่าจากภาพนี้จุดนี้มันคืออะไรเสร็จแล้วเราก็ได้ลงมือการไล่เรียงภาพ ตัดต่อลง ภาพแต่ละช็อตและลงแต่ละที่ให้มันคล้องจอง
สำหรับสารคดีชุดนี้นะครับ ที่พวกผมทำพวกผมอยากจะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของเวียงหนองกับปางควายว่ามันมีความสอดคล้องสำคัญกันอย่างไรนะครับ เมื่อก่อนความอุดมสมบูรณ์ของเวียงหนองจะมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปครับ มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อ พวกคนที่หาเลี้ยงชีพในเวียงหนองและ ชีวิตคนเลี้ยงควายและควายยังไงครับ
สภาพความสมบูรณ์ของปางควาย ซึ่งเป็นพื้นที่จุ่มน้ำขนาดใหญ่ มีพื้นที่มากกว่า 23,000 ไร่ โดยฮ้องว่าเวียงหนองหล่ม ในอดีตมีปางควายใหญ่ๆอยู่สามปางคือ ปางควายบ้านต้นยาง ปางควายบ้านป่าสักหลวง และปางควายบ้านห้วยน้ำหาก การเลี้ยงควายในอดีตคือการปล่อยให้กินตามธรรมชาติ บ่มีคอกกั้น เพราะพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีตึงเก๊าไม้ใหญ่ ใบหญ้า ลำห้วย มีปอสำหรับเลี้ยงสัตว์
หมอเลี้ยงควายนี่มันก็บ่ค่อยสบายมันมีขโมยมีอย่างนะแต่ก่อนนะที่นี่มันแต่มันหน้าแรงนี่เปิ่นยามนาเปิดปล่อยไปนะ แล้วอุ้ยเขานี่ฮับจ้างแล้วโตในสามถังนะแล้วที่นี่อุ้ยก็ไม่เลี้ยงเนี่ยจะไปหาเกี่ยวเข้าในเลี้ยงเกียงนี่กะเลี้ยงเกียงแล้วเปิดเกี่ยวเข้าแล้วแล้วก็เนี่ย ตัวสามถังเปิ่นฮื้อตัวสามถัง
พื้นที่เลี้ยงควายในบัดเดี๋ยวนี้มีเพียงเล็กน้อย เช่น พื้นที่เวียงหนอง และพื้นที่เนินดอย ส่วนมากตกไปเป็นพื้นที่ของนายทุน และหญ้าก็บ่มีเพียงพอให้ควายได้กิน น้ำหนองก็นักขึ้น ขาดการดูแลจากภาครัฐ
มันก็อย่างนั้นไปปิดป่ามั่วกันมึงเนี่ย ปิดป่ามั่วกันมาปิดเจ้าแหล่งก็อยู่ปุ่น มีปัญหากับติกินควายนี่กะมันเคยมีติกินอ่ะ มันเป็นเวลาน้ำนองนี่ ถ้าน้ำนองก็ดีไปอย่างหน้าแล้งก็ดีไปอย่าง ปัญหากับหญ้านะมันเคยมีนะควายเพิ่มปีในเกิดเป็นร้อยปลายนะควาย7-8 ของนะ มันก็เพราะควายมันหนักอ่ะควายมันหนักกินไปวันเดียวก็ถึงหมดกินหมดนึงแล้ว มันยิ่งน้ำขึ้นนี่ทำให้เต็กยาหมดละหอยเชอรี่แฮม เหลือกับบัวลอยอันไหนในหญ้าก็เหลือน้อยๆอยู่ จัดสรรเป็นที่อันทุ่งหญ้าควายกินแต่อันตรงนั้นจะพัฒนาจะเยี่ยมอย่างเราตามใจมีใครฮือมีแก่เวลาฉีดยาฉีดอย่างฮือเอามาฮือ ตั้งรัฐตั้งที่เป็นมีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ เพราะอันนี้ก็เป็นเกษตรเหมือนกันล้อเกษตรกรเหมือนกันล้อเลี้ยงควายเหมือนกัน เพราะมันมีภาคอย่างมาช่วยเหลือกับเนี่ยภาครัฐภาคอย่างมีให้มาเลยนี่ เขาเลี้ยงก็ตามมีตามเกิดตามนี่ก็ยถากรรมของเอกอะ หาปูหาปลากินกันเนี่ย
อาชีพเลี้ยงควายเป็นอาชีพที่สืบทอดจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและพอเพียง อยากให้อนุรักษ์ควายไทยพื้นบ้านให้อยู่สืบต่อไป
ก็อยากจะให้คนอื่นได้ดูนะครับ ถ้าจะให้อนุรักษ์ไว้ถ้าเวียงหนองหล่มไม่มีแล้วเขาจะ หากินยังไง คนเลี้ยงควายจะเป็นยังไงปางควายหรือว่าควายมันจะอาศัยยังไงครับถ้าอยากจะให้เขาอนุรักษ์ไว้นะครับไม่ให้เขามาทำลายเวียงหนองหล่มหรือว่า ทำอะไรให้มันเวียงหนองหล่มมันหายไปครับ
ภาพความทรงจำในอดีตยังคงมีหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้าง แต่เพราะว่าการเวลาอาจจะลบเลือนภาพเหล่านั้นไป จึงต้องการใครบางคนที่จะมารื้อค้นแล้วก็ทบทวน เมื่อนั้นเรื่องราวจากรุ่นหนึ่งก็จะถูกถ่ายทอดไปยังอีกรุ่นหนึ่งอย่างไม่ขาดตอน แล้วในชุมชนของคุณผู้ชมล่ะคะ มีเรื่องราวเหล่านี้แอบซ่อนอยู่ในความทรงจำของใครบ้าง อย่าลืมแลกเปลี่ยนกันนะคะ และนี่คือทั้งหมดของสองกำลังสื่อในวันนี้ค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาส่งต่อเรื่องราวที่เยาวชนแต่ละที่ให้ความสำคัญ และลุกขึ้นมาบอกเล่าเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวของพวกเขาเอง สวัสดีค่ะ